ฟักทองบ้านๆนะจ๊ะ อันนี้คุณแม่นะคะ แบ่งให้1ลูกแบ่งได้ประมาณ4ส่วนเนี่ยค่ะ ใหญ่มาก ปลูกเองนะจ๊ะ ดูสีสันนะคะ ตอนนี้เราต้มน้ำเปล่ากับใบมะกรูดนะคะ พอเดือดเราก็จะใส่กระดูกอ่อนหมูไปนะคะ เพราะว่ากระดูกอ่อนหมูจะสุกช้า เราจะใส่ก่อนเราใส่กะทินะคะ ให้แบบว่ามี ซุป ของหมูนะคะ เป็นน้ำซุปแบบดีๆนี่เองค่ะ เช็คดูความเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะได้ใส่น้ำกะทิลงไปแล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะ นี่จ้าใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ ทำไมสีมันออกอย่างนี้ เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่เมื่อวานเองเนาะ ปกติมันจะไม่เป็นไข่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่เสียหรอก เป็นน้ำกะทิเมื่อวานนะคะ ที่เราตัดใส่นิดหนึ่ง แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ โอเคค่ะ พอเดือดเราก็ใส่นี่เลยค่ะ กะทิแกงเผ็ด อ้อย น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ <laughs> เป็นน้ำพริกสำเร็จรูปนะ เราไม่ต้องมาตำเองค่ะ อร่อยจ้า ตักใส่ไปเลยนะคะ ตามความชอบเนาะ วันนี้จะแกงคั่วนะคะ แกงคั่วกระดูกอ่อนหมู ใส่ฟักทองค่ะ ใส่ไปก็คนให้เข้ากันนะ ประมาณนี้แหละจ้ะ กระดูกอ่อนลูกน่าจะเอาไปทำกับข้าวบ้างบางส่วนแล้วนะจ๊ะ ก็ที่เหลือก็โอเค เดือดแล้วเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ฟักทองจ้ะ ใส่แบบนี้เลยแล้วกัน ยังไม่ต้องปล่อยให้เดือดก็ได้ปรุงไปก่อนเลย ใส่ผงชูนิดนึง จริงๆในพริกแกงก็มีแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยจ้ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ความอร่อยก็จะอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ปิดฝาปล่อยให้เดือดเลยทีเดียวค่ะ แล้วค่อยมาชิมรสชาติดูนะคะ เปิดเช็คดูหน่อยก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่สุกดีเนาะ ฟักทอง ให้เนื้อมันเปื่อยเลยค่ะ เพราะว่าเราต้มกระดูกหมูเนาะ เราแกงด้วยกระดูกอ่อนหมูค่ะ ได้ที่เราจะได้ยกลงแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผักที่จะใส่ช่วงสุดท้ายค่ะ ก็จะมีพริกสดนะคะ ต้นหอม ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ต้นหอมเราไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าไม่มี เผอิญว่าวันนั้นซื้อต้นหอมผักชีมา เหลือแต่ต้นหอมอะ เราใส่ให้หมดให้คุ้มค่าที่เราซื้อมาก็แล้วกันนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิเลยค่ะ นิดนึง เป็นหัวกะทิค่ะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ในช่วงสุดท้ายมันก็จะได้กลิ่นหอมนะคะ เราลองชิมดูก่อนนะจ๊ะ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง เมื่อกี้ใบมะกรูดฉีกด้วยนะคะ ลืมไป ใส่ตอนแรกตอนต้ม กระดูกอ่อนหมูไปแล้ว แต่ว่าช่วงท้ายเราก็จะใส่ด้วยนะคะ เพิ่มความหอมอีกนะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะ แกงคั่วหมูกระดูกอ่อนฟักทองนะจ๊ะ วันนี้น้ำเยอะ ตอนใส่น้ำต้มกระดูกเยอะไป นึกว่าแต่กระดูกอ่อนเหลือเยอะนะคะ พอดีลูกเอาไปทำกับข้าวบางส่วน ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทานได้เหมือนกันนะ จะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่เลยกระดูกอ่อน <laughs> หาแทบไม่เจออะ ว้าว น่าทานไหมคะ อีกชุดหนึ่งสิ เนี่ยค่ะ ฟักทองบ้านๆเราค่ะ อร่อยเหนียวหนึบ